สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Game Minecraft นะครับ อืม โอเคฮะ หลังจากที่เราได้สร้างบ้านกัน เอ่อ อะไรนะ หลังจากที่เราได้สร้าง <coughs> อืม นะฮะ หลังจากที่เราได้สร้างบ้านกันแล้วเนี่ยนะ ผมขอปรับ เสียงเลยนะ เสียงก็ เอ้า ก็เต็มร้อยนี่หว่า เปิดเพลงไหมฮะ เปิดดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันจะเงียบเกินไปนะฮะ หลังจาก part ที่แล้วนะที่เราสร้างบ้านเนี่ย เนี่ยใต้ดินอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค แล้ว achievement ก็ เนี่ยครับ มันก็ได้แค่นี้นะฮะ ก็ยังไปได้ไม่ถึงไหนเลย นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะขุดเหมืองไปเรื่อยๆ หรือก็แล้วกัน เดี๋ยวตะกอง เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะไปล่า monster กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เออตอนนี้เราเผาอะไรไหม ไม่ได้เผานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเผา iron ก่อนนะครับ แล้วก็เอามาสองอันแล้วก็เผาปั๊บ อืม stick นี่ก็ต้อง ต้องมีนะฮะ stick เนี่ย แต่นะเราอย่าเพิ่ง craft เลยฮะ ผมจะขอ craft เอ่อ ที่ขุดเหล็ก เลยกันแล้วกันนะฮะ เป็นว่า นะฮะ เดี๋ยวตอนขุดถ้ำเนี่ยคุณไม่ต้อง ห่วงว่ามันจะน่าเบื่อเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาเรื่อง เล่ามาสักหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าผมขี้เกียจไปตัดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ทำการ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะ สำรองไว้ก็แล้วกัน อันนี้ผมบอกนะว่าจะไม่ขุดนะฮะ โอเค มาเรื่องแรกก่อนเลยก็แล้วกัน เรื่องแรกนะฮะ ก็คือ <coughs> ติดไฟก็ผิดแล้วนะฮะ เรื่องแรกเลยนะก็คือ คุณจะสังเกตได้ว่า เอ่อ Minecraft นะฮะ มันจะมี มอด มันจะมี อุ๊ย เจอเหล็กว่ะ มันจะมีมอดให้ เอ่อ ท่านผู้ชม เอ่อ หรือว่าคนที่เล่นเนี่ยลง นะครับ เพราะว่าคือถ้าเล่นแค่ Minecraft ปกติเนี่ย มันอาจจะไม่สนุกก็ได้นะฮะ ก็เลยต้องลงมอดเพื่อเสริมความสนุกให้กับตัว Game นะครับ ซึ่งคราวนี้ผมก็ไปลงมา mod นึงนะ เป็น mod ที่น่าสนใจมากเลย แต่ผมจะไม่บอกว่า mod ไหนนะ นะครับ มันเป็น mod ที่ผมแบบ เออ ก็ ตอน ตอนที่จะลง mod อะ ผมยังไม่ได้จะ เอ่อ คือผมไม่ได้เจอโดยบังเอิญนะ แต่ว่าตอนนั้นผม เอ้ย พังแล้ววะ มา คือตอนนั้นอะผมก็กำลังจะ นะ ไม่ต้องโปะก็ได้ คือตอนนั้นผมกำลังเล่นใน เอ่อ Game mode Game mode แบบ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร สร้าง โอ้ย เสียงถ้ำ game mode ที่จะสร้างอะไรก็ได้นะฮะ ก็ตามใจคุณเลยนะครับ เป็น คือ นะครับ และซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็กำลังสร้างอยู่ผมก็งงเอ้ย เราควรจะมีอันนี้นะแต่ mod ที่เราลงมันไม่มีนี่หว่า เอองั้นเราก็ลองไปหา mod ใหม่ดูพอลง mod เท่านั้นแหละฮะคือโหลดเสร็จมาแล้ว mod ลงไม่ได้ว่ะ เออตอนตอนแรกผมก็แปลกใจว่าทำไมนะแต่พอผม ลบ mod ไปปุ๊บเนี่ย เนี่ยแล้วผมก็มาเข้าเกมแล้วตอนเนี้ย แม่งเล่นได้เว้ย นะฮะ เออคุณผู้ชมท่านไหนที่คิดว่าตอนนี้ผมเล่นอยู่ตอนเช้านี่ คิดผิดมหันต์เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง เล่นอยู่ในตอนกลางคืนนะครับหมายถึงตอนกลางคืน ในชีวิตจริงเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนจะ ยังไม่ตีหนึ่งหรอกนะฮะ ผมก็พยายามรีบๆทำไปนะเพราะว่าถ้าผมโอ๊ย ถ้าผมแหกปากเสียงดังเกินไปนี่ มันจะไม่ดีเอานะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ห้องส่วนตัวไงที่ผมแคสอยู่เนี่ย นะฮะอย่างที่บอกไป นะครับอุ้ย อะไรวะนะ ผมไม่มีละ นะฮะ แล้วก็ จะผมไม่รู้ว่าลงคลิปนี้ไปแล้วมันจะ ครบ ห้าพัน หรือยังนะเพราะว่า ตอนเนี้ยณจุดๆนี้เลยนะที่ผมกำที่ผมดูล่าสุดเลยเนี่ย นะฮะ นะ อ๋อ เออขุดอย่างนี้ไปแล้วก็มันจะได้ เดินลงมาสะดวกนะฮะ ล่าสุดที่ผมดูเนี่ย เออ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะฮะ ซึ่งผมก็เอ้ย ก็มันใกล้จะถึงแล้วนี่ว่า รอไปอีกดีไหมแต่ผมก็คิดว่าเอ๊ะตอนกลางคืนใครมันจะมา ขยันกด Subscribe เราวะคงไม่มีหรอกนะครับผมก็เลย คิดว่า เออจะลง Minecraft ไปก่อนครับ สำหรับ คนที่อยากจะดูเกมผีแล้วก็ เตรียมที่จะโหวตให้นะครับก็ ผมบอกไปเลยว่าการโหวตของคุณผู้ชมนั้นคงจะไม่มีผลกับผมนะครับเพราะว่า ผมเริ่มมาหลายเกมมากนะครับ เลือกจากไหนก็นะ คิดเอาเองนะฮะ แล้วมันมีเกมหนึ่งที่ตอน ตอนที่มันมาแรกๆอ่ะ โคตรยอดฮิตเลยนะฮะ มันก็คือเกมเอ่อ Dead by Daylight นะครับ โอ้ my god เจอ Diamond ว่ะคุณผู้ชมตอนนี้ แล้วดูจากแมปโอ้โหลาปิดด้วย ดูจากแมปนี่เราไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่เอ่อในถ้ำนะ <coughs> <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องดีแล้วที่เราเจอ Diamond ตอนนี้ แต่น่าจะ โหแร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มัน Y ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ Y ห้านะครับ หรือ Y โอ้โห ไม่ก็ ไม่ได้เจออันเดียวด้วย โอ้โห นี่ไง bedrock มาเลยฮะ ก็คือเกม Dead by Daylight เนี่ยนะ ผมก็ไป ศึกษาดูแล้วนะครับ แต่ อย่างว่าแหละฮะ ศึกษาอย่างเดียวมันคงไม่พอนะครับ มันต้องเขาเรียกว่าต้องไปลองเล่นด้วยนะครับ อันนี้ผมผมต้องขออภัยอย่างแรงนะที่ผมไปแอบเล่นมาก่อนนะครับ แต่ว่ามันเป็นเกมออนไลน์นะฮะคุณผู้ชม ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นเกมแบบว่า Single Player อะไรอย่างงี้นะฮะ ตอนแรกๆเลยนะที่ผม เห็นใน stream ก็ไปดูคนวิธีการเล่นมาสักสักพักหนึ่งฮะ ลองเข้าไปเล่นได้ประมาณสัก สามห้องนะฮะ และระหว่างลงนี่แม่งก็ มีบั๊กด้วยนะครับ คือเนี่ยเฮ้ยทำไมมัน มันมืดอย่างนี้ เอ้ยไม่เราต่อเราต่อ คือ ระหว่างที่เล่นไปเนี่ยคือตายทุกรอบเลยฮะ เพราะว่า นะฮะ และแรงก็ไม่เพิ่มด้วยก็แรงยี่สิบเหมือนเดิม และคะแนนก็ได้มาไม่กี่พันนะฮะ ก็อย่างว่านะตอนแรกๆเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ผมก็เกรงว่าเออถ้าเรามาถ่ายตอนนี้มันจะดีเหรอวะ นะฮะ ผมก็เลยคิดว่าโอเคเอาไว้เราเก่งกว่านี้ดีกว่า หรือไม่ก็อาจจะ cast เลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเกมออนไลน์เนาะ ตอนนี้ คือตอนที่ผมเล่นอยู่อะ ผมโคตรกลัวเลย <laughs> แม่งตื่นเต้นมากๆอะ แล้วไหนจะปั่นไฟ generator อีกอะ คุณมืดพอดีเลย โห เหมือนดวง นะครับ โอเค รอให้มืด เรานอนไปแล้วยังวะ ว่าช่างมันยังไหนๆแล้วก็ mark ไปแล้ว แล้วไม่ได้เปิดคลิปคลิป inventory เลยนะ คือระหว่างที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะ มันก็เกิดอาการบั๊กบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะ พอกด พอกด Survivor เท่านั้นแหละ โอ้โห แม่ง พอกด Join the Lobby นะฮะ แม่งแปลไข่ก่อนดิ กูเห็น นะฮะ แม่งบั๊กเลยฮะ แม่งมีรูปตัวสีแดงๆ แล้วก็ ตีไปครับ น่าจะเป็นฆาตกรกับเอก สาวใส่แว่นนะฮะ ตัวดำ นั่นแหละมันค้างอยู่ตรงนั้นผมก็เลยงง เอ้ยอะไรวะ พอสักพักหนึ่งมันมีกด back นะครับ กูกด back ไปแล้ว แม่งกดไม่ได้เว้ยคุณผู้ชม แล้วคือ เอ้ยติด นะฮะ เอาสรุปง่ายๆนะ ก็คือ มัน มันบั๊กนั่นแหละ อย่างที่รู้กัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่ะออกแล้วก็เล่นเกมใหม่ คือทั้งสามรอบก็อย่างที่บอกกันนะว่าผมตายตลอดเลย ผมก็เลยคิดว่ามันมันเริ่มไม่โดนใจแล้วว่ะ แต่ถามว่ามันเล่นไปได้ไหมก็เล่นไปได้อยู่นะเฮ้ย อ๋อฝนตก อยู่เขตนี้ฝนไม่ตกนะ ก็คือ แล้วสามรอบ คือรอบแรกก็ตอนแรกก็ปั่น generator นะ แม่งมีให้กด spacebar อันนี้เราก็ไม่รู้เลยเว้ย นะฮะ พอเข้าเกมไปแบบสดๆเลยนะครับ แล้วก็ รอบที่สองอ่ะ เริ่มดีขึ้น เริ่มไม่ ไม่ ไม่พลาดเยอะเกินไปละ พอรอบที่สามก็มาซะดิบดีเลยฮะ แม่งยังโดนจับ ฆาตกรนี่ก็เร็วเหลือเกิน นะครับ แต่ความจริงรอบที่สองนี่ ผิดไปแค่ครั้งเดียวนะ เท่าที่นับได้นะฮะ ที่เหลือแม่งก็อะไรอะ เพื่อนแม่งก็ทำซวยนะฮะ แม่ง แล้วคือมีช่วยเพื่อนด้วย แต่ผม แต่ผมคิดในแง่มุมมองของคนเล่นครั้งแรกนะ คิดว่า เออ เรา เรายังช่วยอะไรได้ไม่มากหรอก เออ เดี๋ยวนะ อะไรข้างล่างวะ เหมือนเห็นตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างวะ ก็ช่างมัน นะครับ มันไม่น่าจะใช่ monster หรอก นะครับ ผมก็เลย อ่ะ คิดว่าไม่โดนละ จะหาเกมใหม่เล่น แต่มันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกนะ แต่มันไม่ค่อยจะโดนใจผมเท่าไหร่ นะครับ มันเป็นเกมออนไลน์ก็ยังว่าแหละฮะ มันจะต้องมีการด่าว่า เอ้ย ไอ้เชี่ยนี่กากว่ะ ไอ้เชี่ยนี่เก่งว่ะ อะไรเงี้ย ไอ้ ไอ้นี่เทพว่ะ เออ อะไรเงี้ยนะฮะ คือเกมออนไลน์ปกติผมก็เล่นได้นะ อย่างเช่นเกมพวก ยิงกันอะไรเงี้ย เออ ผมก็ค่อนข้างที่จะเก่งอะ สมัยก่อนนะ สมัยก่อน แต่สมัยเนี้ยเหรอ ไม่อะนะฮะ คือกากก็กากเลยนะครับ คือ นะฮะ ก็อย่างว่าผมก็เลยคิดว่า อ่ะ ผมควรจะ ถ่าย Dead by Daylight ให้ดูสักครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะว่า คือ ก็นะ เพื่อน เพื่อน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อน เพื่อนที่เราไปเรียนด้วยนะครับ มันขอให้เราแบบ เอ้ย เท่ถ่ายมาให้ดูหน่อยสิ เออ ผมก็เลย อ่ะ อยากดูไปทำไมว่าคนอื่นก็มีให้ดูตั้งเยอะแยะ เออ เข้าชั่วโมงคอมทีไรแม่งก็เปิดดูกันตลอดเลยอะ เออ เดี๋ยวนะ เปิด อืม แล้วใครไปปรับไปอันนี้วะ จำได้ว่าไม่ได้ให้ใครเล่นนะ หรือว่าความจำกูเสื่อมวะเนี่ย นะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่หิว โอเค เดี๋ยวเอาไข่ไปเก็บก่อน นะครับ ก็อย่างว่านะ เดี๋ยวก็คงจะ ถ่ายไปให้ดูนะฮะ แต่เขาบอกตรงนะ คอม คอมผมก็ไม่ได้แรง คอม ผมก็ไม่ได้แรง โอ๊ย คอมผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ แบบ แบบเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดนี่ไม่ใช่เลย ครับ เดี๋ยวนะ ในนี้เขาไม่มี เฮ้ย เอา หมุนไวเดี๋ยวคุณผู้ชม บ่นเนี่ย เออ นะครับ โอ้ย skeleton วะเฮ้ย ตัวอะไรวะ ไม่มีนะ skele โอ้ย อย่าอีกกูสิแม่งยิงโดนบ่อยยังวะ อืม เฮ้ยไม่เอาโอเคขอบคุณมาก กลับบ้านก่อนละ จะตายห่าแล้วไปเลย โอเคเผาเสร็จพอดี เก็บก่อน หืมเต็มตัวเลยนะ โอเคกินอันนี้น่าจะ มันเพิ่มนิดเดียวก็ช่างมันทำเป็นชีส ว่าแต่เรายังไม่ได้ปลูกผักทำสวนอะไรเลยนะ เราอยู่แบบนี้ไปก่อนก็แล้วกัน เราคงจะไม่ปักหลักอยู่ที่นี่นะ หวังว่า นะครับ I just I hope โอเค โอ้โหธนูเต็มตัวเลยเว้ย เห็นนะ ผมไม่อยากออกไปตอนนี้วะ ปัจจุบันนี้กูตายแน่นอน หรือว่าเก็บของพวกนี้ก่อนวะ แล้วก็ อ่ะ เช่นอันนี้ก็ได้ ออกมานิดเดียวพอ ดาบนี้ก็ใกล้จะพังละ ดาบไม้ เที่ยงคืนแล้วฮะ ยังไม่ได้นอนเลย หมายถึงเที่ยงคืนใน Game นะ เอ้าเนี่ย ออกมาแป๊บเดียวหิว โอ้โหแป้งโคตร hard เลย ปรับ normal พอไหม แต่ no เออ ดอก normal ดีกว่าฮะ วันนี้วัน เออ น่าจะคืนที่สองแล้วนะฮะ ไปหาตี monster ที่มันไม่ใช่ skeleton กันดีกว่าครับ อย่ากระโดดสิ อืม ตายฮะ เก็บ ใน Minecraft เกลียดตัวอะไรมากที่สุดนะ ไม่ใช่ creeper ก็แล้วกันอะ อันนี้อย่าเสือกสิ เจอทุกรอบไปเนี่ย เฮ้ย อย่าระเบิด ตายซะ อืม ก็เพิ่มเยอะอยู่นะ ถึงจะไม่เยอะมาก แต่ก็ อย่างน้อยก็เพิ่มมา ดีกว่า กินเนื้อเน่า นี่ครับต้องตีแบบส-สปิน สปินมีไรราว เออ นะครับ นะครับ อีกแล้ว นี่มันเป็น เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้วเหรอ อะไรกระโดดไปเลย ไอ้น้อง ทำไมไม่กระโดดวะ เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็น เฮ้ยเดี๋ยว แกะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แกะออก ออกไข่นะ ไม่ใช่นะ โอเคครับ ตีสอง จะตีสามแล้วเนี่ย เข้าไปนอนมาร์คแผนที่หน่อยไหม ไม่เอาเว้ย เราจะสู้ต่อ เราจะไม่นอน อันนี้เนื้ออะไรวะ เนื้อแกะใช่ไหม <coughs> จำไม่ได้ โอ้โห สเกเลตัน มา โอ้โห สองตัวด้วย เชี่ยกูไปละ หรือว่าเราให้มันยิงพูดด้วยกันวะ เออ นั่นแหละ ดี เออ อย่างนั้นแล้วก็ไม่เกี่ยว ก็รอให้ตัวใดตัวหนึ่งตายฮะ อืม นี่เรา อืม โอ้โห แม่ง เป็นวิธีที่แบบโคตรเยี่ยม ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย จอส อืม โอ้โห Enderman ว่ะ เฮ้ย คุณผู้ชมว่ะ อุ้ย โอ้โห แม่งเห็นกูด้วย ชิบหายไปแล้ว เอ้ย อย่ามาฆ่ากู โอ้โห แม่ง เยอะซะด้วย เยอะซะ โอ้โห แม่งมา แม่งมา เอาแล้วไง โอ้โห creeper มันก็อยู่หน้าบ้าน อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่งตามกูมาด้วย ชิบหายแล้ว กูเข้าบ้าน กูเข้าบ้าน โอ้ กูรอด นี่ เอ้า ฆ่าแม่งอีกไม่ได้ เฮ้ย ออกไป เดี๋ยวระเบิด อืมอืมโอ้โห ดี อืม ออกไป ออกไป โอ๊ย อือหือ ทำไมทีนี้แม่งไม่หิววะ โอเค ขึ้น ขึ้น แถวนี้น้ำมันดูด ยังไง Enderman ที่มันจะฆ่าเราเมื่อกี้ อืม ขอไป เฮ้ย มันหายโกรธแล้วเหรอ โอ้ย เยี่ยม เยี่ยม ป้าบ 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 กดรัวๆ โอเคครับ นี่คือสูตรวิธีการฆ่า Enderman ครับ ก็คือ เราต้องยืนอยู่เฉยๆเนี่ย แล้วก็ก้มหน้าด้วยฮะ ไม่ขยับไปไหนมันจะไม่วาร์ปหนีนะครับ แต่มันก็มันมีหลายวิธีนะที่ในการฆ่านะฮะ ถ้าคนเล่น Minecraft เป็นน่าจะรู้นะครับ โอเค เก็บซากพวก creeper พวกอะไรพวกนี้ก่อน อุ้ย อย่าระเบิด อื้อหือ แม่งไม่กระเด็นไกลเว้ย โอ้โห ได้ดอกไม้ด้วย สุดยอด ขอกบหน่อยนะ มันขออบๆก่อนนะ เฮ้ย นั่นมันกบ แล้วก็ถูกกันด้วยว่ะ โอเค เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็น skeleton แป๊บๆ โอเคฮะ นี่ซากมัน ไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยผมว่ามันน่าจะมีตัวฉลาดฉลาดสักตัวเนี่ย แต่มันจะมี monster ที่มันไม่ตายตอนเช้าด้วยนะครับ ขอกระโดดเข้ามาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน Hello everybody there กูพูดแล้วเนี่ย ตอนอัดเสียงมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูดทั้งหมดนะฮะ ตอนใช้ไมค์ก็อีกประเด็นนึง คือถึงเสียงมันจะเสียงน้อยมันจะไม่มีนะฮะ แต่ว่า พอเวลาอัดคลิปด้วยมัน แย่นะ เพราะว่ามันแย่ที่ไมค์เนี่ย นะ ผมว่า คือที่ เอาง่ายๆนะที่ผมมาแคสตอนกลางคืนนะไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะอะไรฮะ ไม่ใช่ว่ากลัวคนเห็นหรือกลัวอะไร แต่ว่ากลัวเสียงรบกวนนี่แหละ บางคลิปอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่คลิปนี้ ถ้าจะมีก็คงจะมีแต่เสียงเสียงหมาเนี่ยฮะ <laughs> เสียงหมาที่มัน จะคอยเห่าอยู่ ไม่ไม่มีอ่ะ โอ้โห แม่งไม่มี monster ตัวไหนฉลาด เห็นแล้วตัวหนึ่งจ้า โอ้ย แต่ตัวนี้ไม่ฉลาดนะ แต่ว่า แค่มันอยู่ตอนเช้าเฉยๆนะฮะ มันจะมีแค่นี้แน่วะ เฮ้ย เอาจริงดิ เออ แล้วคุณดูดิ แกะแม่งยังตามมาหลอกหลอนผมถึง เนี่ย เริ่มใหม่มันก็ยังจะตามหลอกหลอนอีก เดี๋ยวคนจะได้ทำฟาร์มแกะอีกแล้วนะครับ เหมือนดังไอ้ Survivor เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไร เหมือนไอ้ Survivor หนึ่งร้อย Day อะไรนั่นนะ โอ้โห โอ้โห ไอ้นี้ก็เป็นอีกมอดหนึ่งที่ผมลงเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นมอด เมดนะครับ ก็จะคอยช่วยเราตลอด นะ เพราะว่าเป็นเมดนั่นเอง เมดตัวเล็กด้วยนะ ประเด็นคือมันต้องการเค้กด้วยสิครับ ซึ่งเค้กผมก็คราฟเป็นนะ แต่ว่ามัน วัตถุดิบยังไม่พอนะฮะ โอเค เรากลับบ้านดีกว่า โอ้ย ยี่สิบนาทีแล้ว โอ้ย โอ้ ใครตกไปตรงนั้นนะแม่ง โคตรโชคร้าย เอ้ย มีที่ขุดไม่มี ไม่ได้เอามากลัวตายก็ เลยเก็บของไว้ให้น้อยๆนะฮะ ความจริงมันมีหมอด หมอด เอ่อ ป้ายหลุมศพด้วยนะ ก็คือเวลาเราตายมันจะมีป้ายหลุมศพมาให้ แต่ถ้าเกิดว่ามัน มันก็เหมือนกับเปิดคลิป Inventory ดีๆนี่เองนะ ก็คือ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร ตายแล้วของมันตกก็จริงฮะ แต่ว่าถ้าเรากลับไปที่เดิมเนี่ย มันจะเก็บของไว้ให้เพียบเลย แล้วมันจะเก็บของเก่าไว้ให้ ซึ่งมันก็ มันก็ถามว่ามันดีไหมก็มันดี ดีบ้างได้เสียบ้างนะ บางทีมันก็อาจจะแบบ ไม่ดีสำหรับคนที่แบบกำลังถ่ายคลิปอะไรอยู่เงี้ย เออ ก็แบบ เอ้ย ทำไมคุณ ทำไมคุณโกงอ่ะ เออ เดี๋ยวบอกไม่ได้โกงใช้หมด หมดมันก็โกงได้อะไรเงี้ย แต่มันก็ไปเกิดกระแสดราม่าอีกนะ ก็เลยคิดว่าไม่ลงดีกว่า โอเคครับ วันนี้เราไปเจอ Diamond สาม สามก้อนนะ ก็ รู้สึกเป็นเกลียดมากนะครับ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้เราขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ เอ่อ part สามครับ part สาม เราน่าจะ ขุดถ้ำไม่ก็ทำฟาร์มนะครับ โห นี่ถ้าเกิดทำฟาร์มอีกนี่ อิลูมินาติเลยนะ นี่แม่ง เพราะว่าไอ้ Survivor หนึ่งร้อย Day ผมก็ทำฟาร์มเหมือนกัน เอ้ย แต่ผมจะบอกเลยอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าคลิปบางส่วนผมอาจจะ ลบไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นคลิปที่ดูแย่นะครับ บางคลิปที่มัน เอ่อ ผมถ่ายไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย เออ ผมอาจจะลบไป แต่อาจจะลบ อาจจะลบไปทั้งหมด อย่างเช่น ไร้สาระนะครับ ผมก็ยัง ผมก็ยัง เก็บไว้อยู่ เพราะว่ามันเป็นเหมือนไดอารี่ดีๆนี่เอง นะครับ ที่คอยเก็บประสบการณ์เพื่อนเก่านะครับ จะได้ไม่ลืมกันอีกนะครับ โอเค ไม่มี เอ้ย เดี๋ยวมันมีหมูด้วย แต่ว่ามันต้องหาแครอทเนาะ ไก่ก็มี เออ ทำฟาร์มไก่ดีไหม แต่ไก่มันไม่ค่อยอร่อย <laughs> ไก่ไม่ค่อยอร่อย กูใช้คำศัพท์อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยว น่าจะทำฟาร์มรวมกันนี่แหละฮะ อาจจะเป็นไก่หมูแกะ แต่น่าจะทำทั้งหมดนะฮะ แต่รอให้เรามีทรัพยากรมากกว่านี้ก่อนนะครับ นะฮะ ผมว่าถ่ายคลิปนี้ไปผมน่าจะได้ประมาณสัก ห้าพัน ซับแล้วนะฮะ อาจจะเลยเถิดด้วยซ้ำ <coughs> แต่มันยังไม่ถึงช่วงฮาโลวีนเลยนะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็หลังจากคลิปนี้น่าจะมีคลิป ขอบคุณหรือไม่ก็คลิปเกมผีนี่แหละฮะ เดี๋ยวน่าจะคอยดูนะฮะ โอเคครับ เอา เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าก็แล้วกันนะครับ คลิปหน้า เออเป็นไปได้ผมน่าจะขุดถ้ำต่อเพราะว่าผมเจอ diamond แต่ผมอยากจะ อยากเจอมากกว่านี้อีกอะเออเพราะว่าเจอแค่สามก้อนมันยังไม่คุ้มนะฮะ เอาเป็นว่าบ๊ายบายครับ โอ้โชคดี เออใช่ เผื่อบางคนมันบอกว่า เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ใช้ skin อ่ะ คุณลงไม่เป็นครับ ความจริงก็มันน่าจะลงได้แหละแต่ผมไม่อยากลงอะอยากใช้แบบ skin เดิม ดีๆเนี่ย เออ สตีฟเนี่ย